BLACKPINK in your area จิพาติมาแล้วจ้า
BLACKPINK in your area เดี๋ยวติ่งมาแล้วจ้า
เปิดเปิดมาก็รู้แล้วว่าจะมา
โอ๊ย
react อะไร
ใช่ค่ะ
ดูสีเสื้อด้วย
ดูสีเสื้อด้วย เป็น Blink
อืม วังวัง
ชุดพี่แก้วคือจัดเต็มสุดอะไรสุด
ก็นัดบอกพี่ว่าพี่แก้มต้องสไตล์แบ็คพิงนะแบ็คพิงนะ
เออ ตอนนี้พี่แก้มรู้จัก BLACKPINK แล้วใช่ไหม
รู้จักแล้วแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือมีอยู่ตอนหนึ่งพี่แก้มไปงานอะไรสักอย่างอะ
อ่ะฮะ
แล้วพี่แก้มก็บอกว่านัดเดี๋ยวพี่อะได้สมุด BLACKPINK มา
เออใช่ใช่
แบบพี่ได้สมุด BLACKPINK มานะเดี๋ยวพี่จะเอาให้นัดเลยอะไรอย่างนี้เราก็แบบอ๋อโอเคค่ะได้ค่ะไปถึงปุ๊บรู้ว่าเป็นสมุดอะไรเป็นสมุด
อืม บี เอ็น เค พี่ไม่รู้พี่คิดว่า บี เอ็น เค กับ BLACKPINK เป็นวงเดียวกัน
ไม่อย่างอย่างน้อย บี เอ็น เค อ่ะมันของในประเทศใช่ไหมแล้วมัน
เอออย่างน้อยพี่ก็ไม่หลุดธีมนะ
ไม่ หนูว่าหลุดเพราะ บี เอ็น เค มาจากญี่ปุ่น เป็นธีมมาจากอะไรนะ เอ เค บี ใช่ปะเออ
เอ่อ เอเค บี สี่สิบแปด
ใช่ซึ่งมาจากญี่ปุ่น
ก็พี่ไม่รู้อ่ะ
โคตรห่าอันนั้นอะแบบว่าเปิดมา คือแบบความแบบคือหน้าปก บี เอ็น เค เป็นแบบว่าแบบสาวสวยใสแบบน่ารักน่ารัก
อืมอืม อืม
ตัดภาพไปที่ BLACKPINK เรามาแบบความแบบ cool cool เท่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออใช่
พี่แก้มไม่ใช่จ้ะ บี เอ็น เค เนี่ย
เนี่ยได้รู้ก็พอนัดเลยนะ
เออแต่ตอนนี้พี่แก้มเริ่มแบบเข้าสู่แวดวง K-pop มากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะ
อืม
ใช่
น้องๆนี่แหละค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมา react เพลง Love Sick Girl
อ่าใช่
Let's go yes
Yes sir ของเอออะไรนะ BLACKPINK
แบ็คพิง
Blackpink
เพิ่งเปิดไปต้นคลิปเอง
นัดจะไปบี เอ็นเคใช่ไหม
หนูก็พูด
นัดเลย
มาดูกันเลยนะ
โอเค ไปไป
มามาพร้อม มาจ้ามาจ้า Love Sick Girl
เลทสิบสองเลยอะ
영원한 밤 창 없는 방에 우리를 가둔 love.
โอ้
What can we say? 매번 아파도 외치는 love. 다치고 망가져도 난 뭘 믿고 버 티는 거야.
เออ
어차피 떠나면 상처 투성인 채로 미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어. 이 아픔을 기다린 것처럼. 아 마 다 잠깐일지도 몰
โอ้ ย
라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까? But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls.
ยะ
네 멋대로 내 사랑 을 끝낼 순 없어.
น่ารักน่ารัก
We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born To be loved, but why we still looking for love? No love letters, no X
นุ
โอ
and O's, no
ย
้
love, never my exes, no, no
ชอบความชุด
โอ
diamond rings, no
ไฟกระพริบมากเลยอะ
้
To the left, better left alone.
เออ
แต่งตัวเท่มากเลยอ่ะ
I'm priceless, a prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우린 뭘 찾아서 헤매는 걸까? 불안한
เหมือนมันเป็นสองอารมณ์ปะอารมณ์แบบความสุขกับความเศร้า
เออ เออ
อืม
เพลงติดหูมากเลยอะ
เออใช่
จริงๆติดตั้งแต่ตอนดนตรีเริ่มแล้วอะ
เนี่ยท่อนท่อนเนี้ยเนาะ
But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone.
เขาเต้นเก่ง
ชอบชุดด้วยอะ
อืม
But why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling.
โอ
เฮ้ยชอบ้ฉากแบบนี้จังฉากที่แบบว่า art art อะดูมีอะไรแบบ
เออ
들리지 않아 what you say.
แบบนี้ก็ชอบ
เขา
เหมือนมันสื่อถึงอารมณ์อะ
ใช่ฉากเขาแต่ละฉากเนาะ
เออ
결국 떠나가 고
โอ้
내 눈물이 무뎌져도 아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
โอ
อุ้ยสวยทุกคนเล้ยโอ้
ย
อืม
คือทุกคนดูโตขึ้นมากอะ
ใช
โตไปใน่ทางที่แบบดูสวยดูแพงอะเข้าใจ feel ว่า
เออ
Love Sick Girl
Love Girl
เดา มโนก็คือก็น่าจะมีสองลมแบบที่การบอกหนูว่าเป็นแบบความรักอะไรที่เจ็บปวดสักอย่าง
อืม ความรักอืม
อืม
แต่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความสุข
ว่าพอมาท่อนฮุกเหมือนทุกคนแบบปลดปล่อยอะไรแบบออกมา
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือยังไม่ได้อ่านซับไทยยังไม่ได้ดูซับอิง
เออยังไม่รู้
อืมอืม
อะไรนะ
ความ
อืม
เออ
หมายของเนื้อ
ใช่
แต่
เออ
ค่ะ
ดูจากอารมณ์แบบว่าภาพภาพลักษณ์
ภาพเสียงสื่อ
อืม
เออที่สื่อ
ออกมาเนาะ
ที่เขาเล่าออกมาอืมซึ่งก็เมลิซ่าค่ะก็ภาคภูมิใจก็คือน้องสวยขึ้นทุกวี่ทุกวันเลย <laughs> เมนใครเนี่ย
ออกมา แล้วน้อง อ่ะยังไม่รู้แต่ชอบทุกคนอ่ะ
เออเออแต่แม่งก็พูดไม่ถูกจริงอ่ะพอแบ็คพิง
แต่พี่ชอบคน
แต่ว่า
ชอบทุกคน
นั้นน่ะ
ถ้าจาก เอ็ม วี นี้นะ
เออ เออ
เอ็ม วี พี เลยอ่ะก็คือโรเซ่ชอบมากฉากที่แบบว่าแล้วโรเซ่อะได้ฉากแสดงอารมณ์เยอะมากทั้งตอนที่อยู่บนเตียงที่แบบว่า
เออ เออ เออเออ
โอ๊ย แล้วก็ฉากที่อยู่แบบว่าอยู่ในอ่างอาบน้ำแบบเลอะสีป้ายสีดำแบบว่าอืมชอบอ่ะ
เออ เออ เออเข้าใจเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยพี่ก็โดนโรเซ่ตกเหมือนกันคือรู้สึกว่าผมสีชมพูแล้วแบบอะไรเงี้ยหลายอย่างดูแบบเหมาะกับโรเซ่คือทุกคนมันแยกความแบบโดดเด่นเฉพาะตัวออกมาได้ดีอยู่แล้วอะ
อืม ใช่ใช่ลิซ่าหลังๆก็จะเป็นแนวออกเท่คูคู
เออ แต่เจนนี่อ่ะพอมาทำผมม้าโคตรน่ารักเลยอ่ะแบบ
อืม
พอแบบเป็นผมม้าบางๆแล้วแบบย้อมผมอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
ดูเข้าเนาะหนูว่าลุคนี้อะเหมาะกับเจนนี่มากเลยอะ
คือมันน่า รักแบบเออ โดนตกอ่ะส่วนพี่ซูคือแบบ
สวยสวยสวยหวานหวาน
คือแบบสวยด้วยสวยหวานแล้วพอแบบแต่งแบบให้มันดูแบบ girl crush ที่แบบดูแบบโหดขึ้นอ่ะดูแบบเออไม่ได้หวานจ๋าก็ดูน่ารักดูเข้า
เออ ไม่ได้หวานจ๋าแต่ก็ไม่ได้คัดจ๋าเออ
เออ เออเหมาะแล้วแหละ BLACKPINK พี่แก้มมันจะชอบใคร
คือ คือพี่คือพี่กำลังนั่งนับอยู่ว่าชื่ออะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
มาสุดเลยกู
มีเจนนี่
เจนนี่
ลิซ่า
ลิซ่า
โรเซ่
โรเซ่
จีซ
อ่ะ
ู
อะไรนะ
ต้องเปิดให้ดูไหมว่าคนไหน
จีซูให้ตายสิโร
เออ
คนไหนคือใครบ้าง
บินครั้งแรกของพี่ที่แบบมาดูแบบแบบนี้ไง
เออ ใช่พี่แก้มชอบคนไหนก่อน
พี่ชอบ
อ่ะแล้วถ้าเอเอกลักษณ์ลักษณะ
ที่พี่บอกเมื่อกี้เป็นผู้หญิงใส่ชุดดำที่แบบดูแบบโหดๆอ่ะ
เออ ผู้หญิงโอ้โหแล้ว
ผมสั้นปะ
ผมสั้น
อ่าลิซ่า
ลิซ่า
คนไทย
เอาจริงดิ
เออคนที่หนูชอบใช่เป็นคนไทย
จริงเหรอ ใช่หรือเปล่า
ใช่ก็ผมสั้นมีอยู่คนเดียวเป็นแบบ recap ละกันไปเรื่อยๆไปแต่ละตอน
เอ้ยเดี๋ยว
พี่แก้มก็บอกมา
เออ พี่นัทต้อง
นี่แบบครั้ง
เออ
บอกด้วยว่าคนไหนคือคนไหน
แรกของพี่ ครั้งแรกของพี่เลยนะเนี่ย
เออ
พี่ไม่รู้เรื่อง
영원한 밤
อันนี้เจนนี่
창 없는 방에 우릴 가둔 love.
อ๋อไม่ใช่คนนี้
What can we
เนี่ย
แต่พี่
say?
เจนนี่
ชอบ
ผมม้าเข้า
ก็แสดงดีนะเนี่ยฉากเนี้ยแสดงอารมณ์แบบ
มันเป็น music เพลงที่ไม่เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
다치 고 망 가져도
เออ
นี่พี่ชอบคนนี้
ก็เนี่ยแหละลิซ่า
เอาเหรอ
คนเดียวกัน
เพราะว่าถ้าพี่แก้มบอกผมสั้นก็มีอยู่คนเดียวแล้วแหละ
ให้ตายสิโรบิน
เออโอ้ยแล้วพี่มาหยุดภาพบาดตาบาดใจอะไรอย่างงี้
เออภาพนี้ด้วยอ่ะ
เออขึ้นไปมองเอออยาก
แต่สวยเนาะ
ชอบชอบ
เออคือสวยทุกคนเลยอ่ะ
สวยทุกคน
สวยเท่พี่ชอบแสดงว่าพี่ชอบลิซ่าใช่ไหมคะงั้นต้องไปตามลิซ่าอะไรเลยจ้า
ใช่ไหม ใช่พี่ก็ชอบลิซ่า ใช่
แล้วเพลงเนี้ยคือมันลื่นไหลทั้งเพลงแบบฟังแบบอื้อ
เออ เออ
อืม
หือเพราะทั้งเพลงด้วย
แล้วก็เป็น เป็นอีกแล้วที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมจบเร็วจังอะไร
เออ
เฮ้ยอ๋อ สองนาทีห้าสิบสามว่ะ
เอ้ยเพลงค่อนข้าง
สั้นมากเลยอ่ะ
ก็สั้นนะ
สั้นแต่ว่าเพราะนะติดหู
เออ ใช่
เออท่อนท่อน
คือ
ถ้าเต้นก็ดูง่าย
มันอ่ะ อืม
ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยิน
เอ้ยแต่ BLACKPINK เป็นอะไรที่แบบเป็นเอกลักษณ์ที่แบบทุกเพลงต้องมีความแบบ ต้องมีอะไรเด่นๆสักเพลงแบบ How you like that อะไรแบบ
อืม
เออใช่
มีอะไรดู
เอ้ยแต่เพลง
ใช่อันนี้
ตู่ๆ
นี้สังเกต
ของเขาอะไร
อย่างเงี้ย
คือไม่ไม่มี
แล้วนะ
เออ
How You Like That เลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ต้องเออ
ของเขา what what
Blackpink in your area
Blackpink in your area
ของเขาอะไรนะอันนี้
อันเนี้ย Love Sick อะไรสักอย่างอ่ะตอน
อ๋อมันจะ what what อะไรสักอย่างเออ
Lovesick Girl
เออตอนตอนกลางๆอ่ะหนูว่าเออเพราะเราเพิ่งดูรอบแรกไงจ๊ะเราจะ
ใช่ใช่ อืมตอนกลางอะค่ะ ยังไม่นั่น
ใช่แต่
พี่ดูครั้งแรกพี่ยังรู้สึกดีเลยว่าแบบเป็นมิวสิกวิดีโอที่มันไม่เหมือนเมืองไทยที่เราดูดูกัน
ใช่เป็นเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีทั้งเท่มีทั้งสวยมีทั้งหวานมันดู perfect แบบผู้หญิงเออผู้หญิงด้วยกันก็แบบโดนตกได้ง่ายอ่ะในความรู้สึกหนูอ่ะอืมเพราะเราจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบหวานไปหวานจ๋าใช่ไหมจ๊ะแล้วถ้าเกิดมัน
มีทุกอย่างเลยอ่ะ เออเนาะ อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แบบเท่เกินมันก็ดูไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะอันนี้มันแบบดูลงตัว
ใช่ มันเป็นเออผสมผสานที่ลงตัวมากเลย
เออ ใช่มันเลยแบบ
เป็นวงที่ได้ทั้งหวานและเท่
work work
ใช่ มันเลยแบบ แล้วคือทุกคนคือสวยโดดเด่น ลิซ่าเต้นเก่งแร
อืม
คนละคนละมุมกันเลยเนาะเออ
ปเก่ง ใช่โรเซ่ก็คือแบบเสียงแบบอะไรแบบหลายอย่าง
พลาดเลย
มีความสุขจัง
ใช่
แล้วเสียงแต่ละคนของวงเนี้ยคือมีเอกลักษณ์เนาะแค่ถ้าเกิดถ้า
เออ
อืม
เกิดเราตามเนาะเราฟังอ่ะ
อืม
อ่ะฮะ
คือมันแยกเสียงได้เลยอะว่าใครร้อง
เออใช่
อืม
ท่อนไหน
ใช่
ใช่ใช่
บ้าง
คือแบบแค่แบบไม่ต้องดูรูปไม่ต้องดูภาพก็รู้แล้วอะว่าใคร
อ่า
ว่าใครร้อง
ร้องแบบใช่แบบเสียงเป็นเอกลักษณ์ทุกคนเลย
พี่จะต้องไปตามเยอะ
ใช่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่กับพวกเราก็จะซึมซับ <laughs> เดี๋ยวจะชักจูงมา
เออ เดี๋ยวพี่แก้มก็ซึมซับเข้าไปเอง
ๆเป็นเป็นคุณพี่ที่ย้อนวัยมาก <laughs> ตามเด็กไม่ทัน
ไม่อันนี้คือชุดของคนที่แบบว่า เออ เป็นแฟนคลับเนาะแบบติ่ง
ตัดภาพ
กับคนที่ไม่ติ่ง ชุดแบบว่าสุดๆอะ
ไม่ไงถึงครั้งแรกเขาก็แบบว่า
เออครั้ง
เออ
สู้นะแบบฉัน
แรก
เออ
พร้อมอะไรอย่างนี้
พร้อมจะติ่งไง
ที่จริงชุดนี้ควรใส่ไปคอนเสิร์ต
เออพร้อมจะติ่งคอนเสิร์ต
ถ้าเกิดใส่ไปคอนเสิร์ตพี่แก้มแบบว่าเด่นเลย
เออพี่กล้าใส่นะถ้าไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะให้เดินตามตลาดไม่เอานะ
จริงๆเออ เออเดี๋ยวได้ อันนี้ใส่มาเพื่อ react โดยเฉพาะเลยเนาะเออวีนี้ก็คือเราชอบ
ใช่ใช่ ผ่านเลยค่ะ ชอบใช่ใช่
ผ่านดีทุกอย่าง
ใช่
จริงๆนะมันดีแบบ
จริง
คือดีอ่ะเปิดมาก็คือชอบภาพสวยองค์ประกอบลงตัว
ๆพี่ชอบ เอ็ม วีมากอืม
ใช่
แสดงท่าทางนี่แบบ
ใช่
อารมณ์ไปเต็มมาโอ้โหแบบอืมเหวียงได้เหวียง
ใช่ สมแบบความรอคอยเนาะหนูว่าแบบมันน่ารักอะ
อืม work มากเลยค่ะ
อืมมันดีมากจ้ะ
เดี๋ยวมันจะมีอีกอันนึงเนาะที่เป็น BLACKPINK
อืม
อ่า feat กับ Cardi B ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
ตอนนี้ปล่อยเป็นซิงเกิลออกมาแล้ว audio เนาะแต่ว่า
เออใช่ใช่ไหม
อ่า
ยังไม่มี เอ็ม วี
เออ
อืมโอเค
จะมีเอ็ม วี ไหมน่าจะ
น่าจะต้อง
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแค่ตรง
ตอนนั้นน่ะรีบไงรีบอ่านเพราะว่ากลัวโดน spoil เพลงนี้ก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้เข้า
อ๋อ
อืม
พี่ก็เหมือนกัน
จนจนถึงตอนนี้หนูยังไม่ได้เข้าแบบไปอัปเดตเลยเพราะหนูกลัว spoil
พี่เห็นยูทูบเบอร์เขาแบบ
ใช่ไหมคือแบบ
แป๊บหนึ่งเขามาแปลไทยแล้วไงแล้วพี่แบบรีบปักปัก
ใช่ ใช่หนูก็เลยรีบปัดทุกอย่างอ่ะคือเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับ
อืม
BLACKPINK คือมันจะเร็วมาก
อ่าอ่า
เร็ว
อะ
อ่า
มากเร็วมากคนอยากรู้เร็วมากอ่ะ
ใช่ ไม่ว่าทวิตเฟซ ไอ จี อ่ะคือคนลงเร็วมาก
ใช่คนอยากรู้เร็วมากขนาดตอนนั้นนะบอกพี่ว่าปล่อยเที่ยงปะวะ
เออที่เอออะไรสักอย่าง
ปล่อยเที่ยง เย็นน่ะมี
เออ
มียูทูบเบอร์คนหนึ่งมาแปลแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
เออ เร็วมาก
เร็วเร็ว
ทุกอย่างเร็วมากขนาดอ่ะเขาปล่อยมาวันศุกร์เนาะหนูวันศุกร์
อืมอ่าใช่
ก็หนูก็ต้องต้องรีบบอกการว่าแบบเฮ้ยการห้ามแบบห้ามดูก่อนนะอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็แบบแล้วพี่แก้มถามเพลงอะไรอะอะไรเงี้ยหนูว่าอ๋อหนูก็ยังไม่ได้ดูจ้ะเพราะว่าหนูกลัวแบบหนูไปเห็นแบบ
เออเออเออ อืม
spoil เลยก็เลยแบบยังไม่ทันได้ได้เลื่อนดูเพลงเลยจนพี่แก้มถามก็เลยแบบเออกดเข้าไปนิดนึงไปดูไปดูชื่อเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยเห็น
เออ เออ อืม แต่มาเร็วมาเร็วแล้วคนแบบจับกระแสเร็วมาก
ใช่ ใช่เลื่อนในเลื่อนใน ไอ จี อ่ะ เอ็ม วี ก็ขึ้นแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาเร็วมาก
ขึ้นใช่ค่ะ เอ็ม วี เขาปังมากค่ะปังปุริเย่เย่เย่เลย
ใช่ก็อย่างว่าแบบ เออปังปุริเย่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 เพราะว่าคือตอนนี้ BLACKPINK ต้องยอมรับว่าเขาดังจริงแบบ top form มากคือแบบ
อืม อืม
ดังมากอะทุกอย่างมันก็เลยรวดเร็วไปหมด
ใช
อื่ม
ก็คือสมความรอคอยไม่ผิดหวังจ้า
ไม่ผิดหวังจ้า
BLACKPINK in your area
เย้
เรารั่วๆเหมือนกันนะทุกคน
เออรั่ว
มาโอเค
โอเค
จบคลิปก็คือฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปทุกคลิปของเราเลย ไม่ว่าเราจะ react อะไรก็ตาม หรืออยากให้เรา react เอ็ม วี ใคร ไทยเทศเกาหลีญี่ปุ่นอะไรแบบ
ใช่
ได้หมด
บอกมาเลย
จะให้ไปติ่ง
เลยค่ะ
ใช่
อะไรก็คือบอกบอกมาเลย
ใช่ เพราะตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบพวกเราชอบเนาะเราก็แบบเอามา react แบบเก่าๆ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากแบ่ง
ได้หมด
ก็เอาหมด
ปันกัน
ได้หมดได้หมดเลยอืม
ใช่ ที่แบบพวกเราชอบเราก็แบบเมาท์มอยว่าเรามาดูนี้กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ รัวๆเลยจ้ะ
รัวๆเลยจ้ะ ถ้าเกิดอยากอัปเดตแบบพูดคุยอะไรอะไรยังไงก็พิมพ์มาโลด
พิมพ์มาเลยจ้ะ
อืมสำหรับวันนี้ พวกเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
BLACKPINK อีก JIPATING ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย
จบแล้ว
นี่
เย้
ว้าวว้าว
ดีเนาะเอ็ม วี อ่ะ